สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียว ทักทายเช้าวันที่ 18 กันยายน 2568 นะคะ ก็ทักทาย โอ้ สดชื่นเย็นสบายค่ะ อยู่สกลนครนะคะ ก่อนไปทำงานเว้ากันม่วนๆ นะคะ มื้อคืนนี่ก็ไปเบิ่งแมวล่ามาแล้วนะคะ อู้ ก็ม่วนของเพิ่นอยู่เด้เนาะ เพิ่นเอาศิลปินทั้งผู้ใหม่ผู้เก่ามาฮ้องเพลงให้เฮาฟังนะคะ ได้ฟังเสียงดังๆ ชัดๆ เพื่อที่จะเชิญชวนทุกคนเข้ากลุ่มปิดนะคะ ก็บางคนก็ไปรอแล้ว บางคนก็กำลังเตรียมตัวรอนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ ที่เฮาได้เห็นศิลปินที่เฮาฮักเฮาแพง แล้วก็ได้รู้จักคนใหม่ที่เข้ามาในวงการของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ อุ๋งอิ๋งก็ดื้อๆ เนาะ <laughs> ไปกดปุ่มนั่นปุ่มนี้ พอได้หัวพอได้หยอกนะคะ พ่อๆ แม่เอฟซีก็ได้ไปหยอกกัน เห็นแต่ละคนแต่ละคนก็ได้โชว์ความสามารถของเจ้าของนะคะ ไปเบิ่งมานะฮ้องเพลง โอ้ เสียงม่วนเสียงหล่อเด้อค่ะ เป็นผู้น้อยๆ คือเก่านะคะ เป็นตาฮักเป็นตาแพงคือเก่านะคะ น้องเอกชนม์วรินทร์ก็คือกัน มื้อวานไปฮ้องเพลงก็ไม่มีข้อแม้ ตั้งแต่เริ่มต้นว่าเพลงเพิ่งรักไม่มีข้อแม้ของเพิ่น ของไผ่ พงศธร โอ้ย ม่วนม่วน ฮ้องเพลงเสียงดี บ่ค่อยได้หยังก็ได้ชมเพิ่นในการร้องเพลง เพราะว่าบางทีเฮาก็บ่ค่อยได้มีโอกาสได้เบิ่งได้เห็นเนาะ เห็นฮ้องเมื่อคืนนี่ <coughs> ก็ถือว่าเสียงดีนะคะ เป็นร่องเสียงของเพิ่นเลยนะคะ เพลงช้านี่ฮ้องม่วน น้องมานะนี่บ่ว่าจะมารูปแบบใด เอกลักษณ์แบบใด ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ ไปเบิ่งน้องฮักแพงก็ติดตามเพิ่นในแต่ละช่องแต่ละทิศทาง ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมนั่นนี่ เต้นแหน่ เล่นนำหมู่แหน่นะคะ ก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่าน เพราะว่าทุกคนเข้ามาแล้วในวงการของการแสดงก็ต้องมาตามฝัน แล้วก็สานฝันของเจ้าของให้เป็นจริงนะคะ จะเป็นจริงเร็วช้าอยู่ตรงใดก็คืออยู่ที่บุญวาสนานะคะ อย่างน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็ถือว่าสานฝันให้เจ้าของได้เป็นจริงได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าความฮักความแพงของพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีมอบให้น้องนี่ อู้ย ล้นเหลือหลายนะคะ ล้นเหลือหลาย แล้วก็ความเป็นตาฮักของน้องก็มี อย่างมานะนี่ สานฝันให้เป็นจริงของเพิ่น อยากมีบ้าน อยากมีรถ เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นประสบความสำเร็จนะคะ ร่ำรวยแล้วตอนนี้นะคะ เฮือนหลังบักใหญ่นะคะ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะมีรถคันโก้คันใหม่เด้ ถ้าเบิ่งถ้าติดตามนะคะ ก็ถือว่าเข้ามาแล้วก็ให้เติบโต อย่างคนอื่นๆ ที่ตามมาก็ฝันของเจ้าของก็เริ่มมีนะคะ อย่างเช่นน้องเอกชนม์วรินทร์นี่ก็ได้ปลูกเฮือนให้แม่ ใกล้สิแล้วละเนาะค่ะ ก็ถ้าเบิ่งถ้าให้กำลังใจ ถึงแม้จะเป็นก้าวน้อยๆ เฮาก็ต้องก้าวต่อไป เพื่ออยากจะให้เจ้าของได้เติบโตเข้าสู่วงการ คุณครูก็อยากให้กำลังใจทุกคนทุกท่าน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตรียมตัวจัดงานเกษียณก็เมื่อยแหน่จักหน่อย <laughs> จัดดอกไม้ เตรียมตัวเตรียมงานนะ โรงเรียนเป็นโรงเรียนใหญ่เนาะ คนเกษียณอยู่สี่คนค่ะ ปีนี้ก็เลย ทุกปีทุกปีก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ก็เมื่อยเมื่อยค่ะ ก็อดเอา แต่ว่าเฮ็ดเพื่อพี่ๆ เพิ่น เมื่อถึงวันเวลาของเฮา เพิ่นก็สิได้จัดให้เฮาคือกันนะ อีกบ่โดนบ่นานก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือต้องทำหน้าที่ของเจ้าของให้ดี เพื่อสานฝันของเจ้าของให้เป็นจริงนะคะ มีเพลงเพลงหนึ่งคือสานฝันให้เป็นจริงนะ เป็นเพลงเกี่ยวกับ ความฝัน อันนี้เป็นเพลงที่เคยแต่งให้มานะ แล้วก็ซึ่งใช้ได้กับทุกคนทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นลองฟังเพลงเบิ่ง แล้วฟังเรื่องราวดีๆ นำกันทุกมื้อทุกมื้อ มาทักทายม่วนๆ นะคะ ก่อนไปทำงาน เพื่ออยากอวยพรทุกคนให้โชคดี มีความสุขเช่นเดียวกันกับคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วยความฮักแพง เบิ่งแยงจนฮอดมื้อนี้ ขอบคุณจากใจอีหลี พ่อแม่เอฟซี ช่วยยูส่งเสริม บ่เคยถิ่มปา คำเล็กคำน้อย คอยสอนคอยเตือน ไกลไกลอยู่ไสกะเอิ้น มาเด้อบักหล่า คำแพงอีแม่ วันที่สานฝัน ก้าวเดินมาได้อีกหนึ่ง มาลัยน้ำใจซาบซึ้ง ตราตรึงอยู่ในดวงแดง อยู่หลังเวที มาเยี่ยมมายามบักหล่าแน่ อยู่หน้าเวทีม่วนแท้ เทคแคร์ให้กำลังใจ ก้าวเดินบ่หยุด สูงสุดก็คือความฝัน มานะอดทนอดกลั้น สร้างฝันเป็นจริงให้ได้ คนคอยข้างหลัง คอยนะคงอยู่ไม่ไกล เสาเอกเสาโทลงไว้ บ้านงามหลังใหม่ บ่ไกลเกินฝัน วันที่สานฝัน ก้าวเดินมาได้อีกหนึ่ง มาลัยน้ำใจซาบซึ้ง ตราตรึงอยู่ในดวงแดง อยู่หลังเวที มาเยี่ยมมายามบักหล้าแน่ อยู่หน้าเวทีม่วนแท้ เทคแคร์ให้กำลังใจ ก้าวเดินบ่หยุด สูงสุดก็คือความฝัน มานะอดทนอดกลั้น สร้างฝันเป็นจริงให้ได้ คนคอยข้างหลัง คอยนะคงอยู่ไม่ไกล เสาเอกเสาโทลงไว้ บ้านงามหลังใหม่ บ่ไกลเกินฝัน